ได้เวลาปล่อยออกคอกแล้วครับ ข้างเพิ่งหัวนี่ก็เป็น มีแต่บักโอเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวอีสานครับ มื้อนี้สิมาแชร์ประสบการณ์การเฮ็ดสวนบักม่วงครับ การดูแล บักม่วงช่วงบักม่วง ติดดอกครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ บักม่วงกำลังติดดอกครับ สิ่งที่ห้ามก็คือช่วงออกดอกนี่ก็คือห้าม พ่นยานะครับ พี่น้อง ห้ามพ่นยาพวก ไอ สารกำจัดแมลงอะครับ พวกยาไล่แมลง พวก ยากำจัดพวกเพลี้ยครับ พวกเพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ พวกเพลี้ยจักจั่นอย่างนะครับเนาะ พวกไอ้ ป้องกันหนอน พวกแมลง ปากดูดนะครับ อันนี้คือ บ่ควรสิพ่นช่วง ออกดอกนะครับ ช่วงดอกบานครับ เพราะว่าคันเฮาพ่นช่วงนี้มันสิมีผลต่อ บักม่วงสิ ติดลูกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือช่วง ผสมเกสร ช่วงม่วงผสมเกสร หรือว่าก็เป็นช่วงที่ แมลงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ที่มาผสมเกสรครับ เช่นพวกแมลงทั่วไปหรือว่าเป็น ผึ้งเนาะครับเนาะหลักๆครับ ยกตัวอย่างนะครับก็ที่ ช่วยให้การผสมเกสรได้ดีขึ้นครับแล้วก็ติดลูกดีขึ้น หรือว่าคันถ้าเราพ่นยา กำจัดแมลงหรือว่า ยาไล่แมลงอะครับต่างๆนะครับ อันนี้มันก็สิ สารเคมีบางตัวบางชนิดก็สิไป จั่งใดล่ะครับไอ้คล้ายๆกับว่าทำปฏิกิริยานะครับเนาะกับไอ้ ช่อดอกเรามันอาจจะเฮ็ดให้ บักม่วงเรา บ่ติดดอก ครับบ่ติดลูกน้อยอะครับ อาจจะติดน้อยลงอะครับ ช่วงนี้ก็คือ ก็ ห้ามพ่นเนาะครับเนาะ คันช่วงพ่นก็จะเป็นพ่นยา กำจัดแมลงหรือว่ายาไล่แมลงนี่ก็ไอ้จะเป็นช่วงพ่นช่วง บักม่วงกำลังไอ้ แตกตาดอกครับ ก่อนสิ ไอ้ดอกบานนะครับ แตกเป็นช่อดอกขึ้นมานะครับก่อนจะดอกบาน พ่นอาจจะพ่น ช่วงนั้นนะครับ เพราะว่าบักม่วงก็ดอกสิบานมันแตกมาก็ประมาณสัก 2 อาทิตย์ครับ ดอกก็เริ่มสิบานแล้วครับ ประมาณดอกบานก็สิจับลูกก็ประมาณ 3 ถึง 4 อาทิตย์นะครับ ก็จับลูกเล็กแล้ว เราก็จั่งมาพ่นไอ้ช่วงติดลูกเล็กก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นพ่นป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับเนาะ โดยเฉพาะเพลี้ยจักจั่นมันชอบเข้าช่วงไอ้บักม่วงติดลูกอันเล็กๆ นะครับ พวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น พวกไอ้หนอนครับ พวกนี้ครับ จะเข้าช่วงนี้ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานก็มาแชร์ประสบการณ์โดยตรงจากการเฮ็ดสวนบักม่วงให้สู่ฟังครับ เพื่อพี่น้องคนไหนเฮ็ดสวนบักม่วงอยู่ก็เอาไปเป็นแนวทางก็ได้ครับ เพื่อสิสนใจครับ ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ